ปี ซึ่งเคยเป็นประธานฟีฟ่าในระหว่างปี 1998 จนถึงปี 2015 ก่อนจะถูกถอดถอนจากตำแหน่งหลังถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการทุจริตในองค์กรนั้นได้โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่ากังวลกับแผนจัดฟุตบอลโลกทุกๆ 2 ปี เพราะต้องไม่ลืมว่าพื้นฐานของเกมฟุตบอลคือบรรดาสโมสรและผลกระทบที่มีต่อสังคมหากโปรแกรมเตะของทีมชาติถี่ยิบขนาดนี้สโมสรเหล่านั้นอาจจะสูญเสียสิทธิ์ในการดำรงอยู่ของสโมสรดังนั้นตนจะไม่เห็นด้วยกับการจัดฟุตบอลโลกทุกๆ 2 ปีชวนติดตามพรีเมียร์ลีกอัปเดตครับ
พรีเมียร์ลีกอัปเดต
อันโตนิโอ คอนเต้ผู้จัดการทีมเกเดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ยอมรับว่าการเสริมทัพในช่วงตลาดนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมนี้ไม่ใช่วิธีการในการแก้ไขปัญหาของทีมหลังเพิ่งออกไปแพ้ต่อเชลซี 0-2 ศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศเกมแรกเมื่อคืนวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยโค้ชชาวอิตาลีกล่าวว่าเดือนมกราคมเป็นเรื่องยากมากที่จะมองหานักเตะสิ่งที่ทำได้ในเวลานี้คือต้องทำงานหนักและพัฒนานักเตะในทีมมองว่าตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้วิธีการแก้ไขปัญหาตอนนี้คือการทำงานและพัฒนาทีมในทุกๆด้าน
พรีเมียร์ลีกอัปเดต
ทั้งหมดคือข่าวกีฬาช่วงนี้ครับทรงศักดิ์ วรรณวิจิตรรายงานครับ
เสนอข่าวกีฬาโดย FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา ครบทุกเรื่องสุขภาพและท่องเที่ยว ต้องที่นี่ FM 99 Active Radio คลื่นเมืองไทยแข็งแรง ติดต่อโฆษณาโทร 02 201 6550 Sport Guide ดำเนินรายการโดย
ทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์และจิรยุจับบาง
สนับสนุนโดย
ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ
ด้วยหรือไม่นะครับ คือกฎทุกกฎเนี่ยตามข่าวบอกว่ามันมีข้อยกเว้น คือโนเล่ได้รับการยกเว้นเป็นการทำตามกฎของออสเตรเลียละ และรับรองการยกเว้นโดยคณะแพทย์นะครับของออสเตรเลีย ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือเบื้องต้นเนี่ยเอาว่า
ใช่
โนเล่มั่นใจว่า
มั่นใจเขาอุทธรณ์แล้ว
สามารถที่จะแข่งขันได้
ครับ เหมือนเขารู้เลยว่าเขาสู้ได้
นะครับอ่ะก็รอเวลานิดนึง
ครับ
นะครับแต่สถานการณ์ของโนเล่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างที่เราสองคนคิด
ใช่ครับ
ก็คือยังต้องถูกกักตัว
ยัง ครับ
อยู่ใน restrict area ที่ไม่ให้ไป
ถูก
ยุ่งกับใครในออส้เตรเลียในเมลเบิร์น
โอ ในออสเตรเลียใช่นะครับ เพราะว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของเซอร์เบียโอ้โหเมื่อคืนนี้ต้องเลยว่าโมโหมาก เพราะว่านี่คือนักกีฬาหมายเลขหนึ่งของโลกในประเภทเทนนิสแล้วได้รับการปฏิบัติจากออสเตรเลียแบบนี้เนี่ยเซอร์เบียไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ใช่ อืม อืม
อืมครับ
ก็ต้องมีหลักการน่ะเอานี่ผมไม่ใช่เข้าข้างของออสเตรเลียนะ
คือเขามีกฎตั้งไว้แล้วพี่หมอเนาะใช่ไหม
ใช่นะ คุณก็เอาหลักฐาน
อืม ครับ
นะครับในการยกเว้นแล้วก็ ทุกสิ่งทุก